I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับนี่นะครับก็มีลูกค้าเป็น CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมประสบปัญหาไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างนะครับผมตัดสินใจจะมาเปลี่ยนเป็นชุดโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้ที่ลูกค้าเลือกไปนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี นะครับผม จาก จี ที อาร์ นะครับพรีเมียม สองจุดห้า นิ้ว Bi แอล อี ดี นะครับ เลือกติดตั้งกับตัว CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับผม เรามาดูไฟหน้าเดิมๆของลูกค้ากันก่อนนะครับ ไฟหน้าเดิมๆเนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนเหลืองๆลักษณะนี้นะครับ อ่าลองดู เห็นไหมครับจุด center แสงนะครับรวมกันเป็นก้อนแค่นี้นะครับแล้วแสงก็ ออกกว้างนะครับแต่ว่าท้องแสงก็ตื้นนะครับผมแล้วเวลาที่เรายกไฟสูงสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ ไฟจะสูงขึ้นไปแต่แสงด้านล่างจะหายไปเลยนะครับท้องแสงที่ตื้นอยู่แล้วเนี่ยหายไปเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดไฟสูงเนี่ยเราจะเห็นแต่ไกลๆใกล้ๆไม่เห็นนะครับเวลาเปิดไฟต่ำก็เห็นแต่ใกล้ๆแล้วก็แทบจะไม่สว่างเท่าไหร่เลยนะครับสังเกตดูว่าเวลาที่เราเปิดไฟสูงเนี่ยแสงค่อนข้างแรงกว่ามากๆนะครับ แต่ไฟต่ำนี่คือแสง จัดว่า ค่อนข้างแย่เลยนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้เลยหน้าตาก็ หลอดไฟเหลืองๆนะครับอย่างว่ารถมันก็จะมองดูเก่าหน่อยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ถ้าเราใส่ แอล อี ดี เนี่ยมันก็จะดูใหม่ขึ้นแต่ว่า มันก็นะครับมันก็เหมือนกับคัน หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับที่พ่อค้าเพิ่งรีวิวไปเมื่อเร็วๆเนี่ยนะครับมันจะฟุ้งนะครับผมมันจะควบคุมแสงได้ยากถ้าเราเลือกหลอดมา ไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะโอเคลักษณะแสงประมาณนี้เลยหน้าตาก็ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวติดตั้งไปเนี่ยหน้าตาจะเปลี่ยนไปประมาณไหนและแสงที่ได้มาเป็นยังไงเรามารอดูกันเลยครับ โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมตัวนี้ ลูกค้าเลือกติดตั้งไปนะครับเป็น จี ที อาร์ นะครับ Premium Bi แอล อี ดี สองจุดห้า นิ้วนะครับ ใส่อะแดปเตอร์รองออกมาแล้วก็ใส่วงแหวนของ สามจุดสอง นิ้วเลยนะครับมันก็จะใหญ่เต็มโคมแบบนี้เลยนะครับเต็มมากๆนะครับผมเต็มแต่ว่าเต็มในที่นี้นะครับคือไม่ติดหน้าเลนส์นะครับผมเห็นไหมครับ นี่ ไม่ติดหน้าเลนส์นะครับมีระยะเหลืออยู่นะครับผมอ่าไม่ต้องเจาะแปลงโคมใดๆทั้งสิ้นนะครับคือสามารถติดตั้งได้เลยตัวนี้ นี่ครับผมพร้อมไฟหรี่นะครับผมเป็นของ Hexa นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เค นะครับวงแหวนอยู่ที่ หกพัน เค นะครับสีมันก็จะต่างกันหน่อยนะครับในกล้องเนี่ยมองเหมือนวงแหวนจะออกฟ้าๆเลยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมวงแหวนเนี่ยขาวนะครับสามารถที่เข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับผม อ่าตัวไฟหรี่ก็เป็นโทน ห้าพันห้าร้อย เค สบายๆอุ่นใจอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับทำสวิตช์แยกปิดเปิดไปให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมนี่ นะครับตัวนี้สวิตช์วงแหวนนะครับผมนี่ครับ ปิดก็ไฟก็จะดับด้วยนะครับที่สวิตช์เวลาเปิดปุ๊บไฟที่สวิตช์ก็จะติดด้วยนะครับผมเพื่อให้เรารู้ว่าเราเปิดวงแหวนแล้วนะนะครับผมแล้วก็ตัวสีแดงนี่เป็นสวิตช์ไฟหน้านะครับ นี่ครับผม นี่ นี่นะครับปิดนะครับเปิดครับปิดครับนะครับไฟตรงนี้ดับด้วยนะครับผมเปิดปุ๊บไฟติดนะครับอ่าโอเคเรามาดูไฟหน้าที่ได้กันนะครับตอนที่หลอดเดิมเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นยังไง อ่าตัวนี้หลังจากที่เรา ติดตั้งโปรเจคเตอร์ไปนะครับสังเกตดูครับผม คัทอ๊อฟคมกริบเลยนะครับผมตัวนี้ไม่มีการแยงตาแน่นอนแล้วแสงสังเกตดู นะครับหลังจากจุด center แสงนะครับแสงก็ยังเกลี่ยออกไปได้ทั่วมากๆนะครับตัวนี้ขับสบายๆแน่นอนนะครับผมไฟต่ำนะครับผมสูงครับ ต่ำครับสูงครับไฟต่ำไม่แยงตานะไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยแน่นอนนะครับสำหรับตัวมอไซค์เนี่ยพ่อค้าจะวัดอัตราการแยงตาที่หน้ารถให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราตั้งขาตั้งเห็นไหมครับผม ไฟด้านขวามันเชิดนะครับแบบนี้ยังไงก็แยงตานะครับผม อ่าโอเคเราเวลาที่เราไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับเราอยากจะใช้ไฟพาร์ทนะครับ เราสามารถที่จะแตะแตะที่สวิตช์ไฟสูงนะครับผม แต่แบบนี้นะครับจะเป็นไฟพาร์ทแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับจบๆเลยครับผมตัวนี้พร้อมติดตั้งไป อ่าอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ อ่าพร้อมติดตั้งอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว จี ที อาร์ Premium by แอล อี ดี สองจุดห้า นิ้วนะครับติดตั้งกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับในหลายๆรุ่นนะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทเลยแต่สำหรับบางรุ่นเนี่ยอาจจะแพงกว่านั้นนะครับรถที่ไฟหน้าเดิมเป็น แอล อี ดี จะต้องมีการ ดัดแปลงที่ค่อนข้างเยอะก็จะแพงกว่านะครับผม โอเคครับผมหล่อๆจบๆเลยคันนี้ โอเคครับสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad Projector หลังสวนเสือศรีราชาช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ